เอาของใส่ถังขยะไว้แค่นี้งานเราก็จบแล้ว
เป้าหมายเป็นรถสีดำทะเบียนสองกไก่ดเด็กเก้าเจ็ดหกสองป้ายกรุงเทพ
หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เริ่มปฏิบัติการได้ ทุกคนอย่ายิง จนกว่าผมจะสั่งคนที่อยู่ในรถออกมาและยกมือขึ้นช้าๆ ทุกคนลดปืน
แก นี่มันอะไรอะ นิ่ง ๆ ไว้ก่อน
ทางนั้นตามไป
นี่เดี๋ยวคะคุณ นี่มันอะไรกันคะ
เกิดเหตุผิดพลาดครับผมขอโทษด้วย
ผิดพลาดคืออะไรคะ
รถของคุณทั้งสีและรุ่นตรงกันกับของคนร้ายที่พวกเรากำลังตามจับ แล้วรถของคุณโผล่มาพอดี ก็เลย
ก็เลยผิดพลาด นี่ถ้าฉันกับเพื่อนเป็นอะไรไปไม่ตายฟรีเหรอคะ
ผมยินดีรับผิดชอบครับ
ยังไงคะ
ทุกกรณีครับ
แต่ฉันกับเพื่อนต้องรีบกลับบ้าน ซึ่งเพื่อนฉันเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศ แล้วต้องเดินทางอีกตั้งหลายชั่วโมง แล้วรถเป็นแบบนี้จะให้ทำยังไงคะ
ทางเรายินดีซ่อมให้ครับคิดว่าคงใช้เวลาไม่นาน และเราจะชดเชยค่าเสียหายให้ตามความเหมาะสมครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ จากที่ดูก็มีแค่ล้อที่เสียหาย คุณเปลี่ยนยางให้พวกฉันก็พอ
ได้ครับ ผมจะรีบจัดการให้ทันที